สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Tarot นะคะ วันนี้ก็อยู่เคเช่นเคย แล้วก็คลิปเปิดไพ่4ใบทำนายรักนะคะ เรามาดูกันว่าวันนี้จะเป็นเรื่องราวของใครนะคะ Calling back Energy ของคุณตอนนี้ เป็น Energy ของ คุณถูกเทถูกทิ้ง ไว้กับภาพความทรงจำบางอย่าง เกี่ยวกับคนที่คุณคุยหรือคนรัก ซึ่งตัวเขา ทิ้งคุณเพราะเหตุผลที่ว่า 1 เขากลับไปหาคนของเขา ภรรยาสามี หรือคนเก่าๆ กลับไปเลือกคนเก่าๆ หรือมีเรื่องต้องจัดการเลยกลับไป 2 เขาไปตัดสินใจเลือกอีกคน ถ้าเขาเป็นคนที่มีตัวเลือกเขาเลือกอีกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนคนนี้ ทิ้งของบางอย่างไว้ให้คุณ อาจจะเป็นของขวัญ เป็นสิ่งที่เขาเคยใช้เสื้อของเขา อะไรที่มันเป็นของเขาอ่ะ ทิ้งไว้โดยที่อาจจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม แต่คุณมีของอะไรที่มันเกี่ยวกับเขาอยู่ นาฬิกาเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่มันเป็นของของเขาอ่ะ ซึ่งคนคนนี้ ทิ้งไปเทไป เพราะมีอีกคนหนึ่งมีอีกปัจจัยหนึ่ง ซึ่งเป็นบุคคลค่ะ ไม่ใช่เรื่องของงานหรือเรื่องอะไร เขาต้องกลับไปหาภรรยาสามี หรือแฟนเก่าเขาอะไรเงี้ย กลับไปจัดการบางอย่าง ต้องกลับไปอะ หรือเขาเลือกอีกคนหนึ่งที่เป็นคนคุย ที่เขาแบบดูๆไปพร้อมกับคุณแล้วเขาเลือกคนนั้นอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้เป็นสถานการณ์ คำใบ้เกี่ยวกับตัวคุณน่ะ 1 คุณเป็นคนที่ ชอบการเดินทางชอบท่องเที่ยวนะคะ 2 คุณเป็นคนที่ ชอบสีเขียวเหรอ ชอบสีเขียวหรือชอบสีชมพู นะคะ 3 คุณเป็นคนที่ชอบเก็บของอะไรบางอย่างที่มันเกี่ยวข้องกับคนที่คุณรักไว้ ชอบสะสมของเหล่านั้นน่ะ จะไม่ทิ้ง เช่นตั๋วหนังใบแรกอะไรเงี้ย คุณจะชอบเก็บไว้ ประมาณนี้นี่เป็นคำใบ้ หรือคุณอาจจะเป็นคนที่มีลัคนาราศี หรือว่าดาวจันทร์ มีนธนูนะคะ มีอะไรเกี่ยวข้องกับเลข 18 28 81 ก็ได้ 82 อะไรเงี้ย คุณกับคนคนนี้มีรูปคู่กันด้วย หรือคุณมีรูปของเขาที่คุณถ่ายเอง คือไม่ใช่รูปที่ส่งให้กันนะ แต่เป็นรูปที่ถ่ายด้วยโทรศัพท์ตัวเอง นะคะ อันนี้เป็นแบบคำใบ้เพิ่มเติม โอเค สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้นะคะ 1 คุณจะได้เจอคนใหม่ๆ คุณจะมีคนใหม่ๆกลับเข้ามา ไม่ใช่กลับเข้า มันมีกลับเข้ามาเพราะเค้กพูดเพราะมีอันนี้ คุณจะมีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ซึ่งตัวเขาเนี่ยอาจจะเป็นคนที่มี รูปร่างหน้าตาดี หรือเป็นคนที่เป็น go getter อะ ทำอะไรก็เป็นคนทำจริงพูดจริง เป็นคนที่รักษาคำพูดรักษาสัญญา อาจจะเป็นคนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์เมษสิงห์ธนูได้ นะคะ คุณจะชอบเขานะ ถึงแม้ว่า คุณจะค่อนข้างหมดหวังในเรื่องของความรัก แบบไม่อยากหวังอะ ถ้ามีคนเข้ามาก็โอเค ไม่มีไม่เป็นไร เพราะว่าคุณเสียใจมาเยอะ อันนี้เค้กดูจากไพ่ใบนี้ คนที่เข้ามาเขาจะดีกับคุณมาก พูดจากับคุณดี เอาใจคุณนู่นนี่นั่น แต่คุณก็จะรู้สึกแบบ เหรอ <laughs> ตอนคนที่ผ่านๆมา ก็ดีแบบนี้แหละตอนแรกอะ สักพักก็ออกไลน์อีกแล้ว ไม่น่ารักกับเราอะไรอย่างเงี้ย คุณก็จะรู้สึก ถ้าตอนนี้มันดีก็ดี ถ้าไม่ดีก็ bye bye อะไรประมาณเนี้ยค่ะ แต่เครู้สึกจากไพ่ใบนี้นะ เครู้สึกว่าลึกๆ คุณยังไม่ลืมคนคนนี้ คนที่เขาทิ้งคุณไป เทคุณไปแบบไม่บอกไม่กล่าวอะ หรืออาจจะบอก แล้วคุณก็รู้ได้ว่าเขาหายไปอยู่กับใคร อะไรอย่างเงี้ย คราวนี้เนี่ยค่ะ พอเขารู้ หรือพอตัวคุณมีคนใหม่ๆ energy คุณมันไปผูกติดกับคนใหม่ คนเก่ากลับมา คนที่ทิ้งคุณไปเนี่ย เขาจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณนะ ด้วยไพ่ choice เนี่ย คุณต้องเลือก ระหว่างคนใหม่กับคนเก่า ซึ่ง ถ้าตามไพ่มันเป็นไปได้สูง ว่าคุณจะเลือกคนเก่า มากกว่าคนใหม่ เพราะใจคุณน่ะผูกอยู่กับเขา เนี่ยค่ะ ด้วยตุ๊กตาคู่เนี้ย มันเหมือนกับคุณให้ใจคนคนนี้ไปแล้ว ซึ่งคนเก่าเขาจะกลับมาแล้วคุณอาจจะต้องเลือก ตอนแรกคุณอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย คนเก่าไม่มีทางกลับมาแล้วแหละ เราก็โอเคกับคนใหม่ เราอาจจะค่อยๆศึกษาดูใจไปกับคนใหม่ แต่พอคนเก่ากลับมา คุณรู้เลยว่าใจคุณยังไม่ลืมเขาอะ ซึ่งคนเก่าๆของคุณอาจจะเป็นคนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ มีน ไม่ใช่มีนดิ อาจจะมีมีนก็ได้ มีนกุม มิถุน ตุล มีนกุม มิถุน ตุล ประมาณนี้ เครู้สึกว่าคุณจะเลือกคนเก่ามากกว่าคนใหม่ เนี่ยคุณต้องเลือกระหว่างคนเก่ากับคนใหม่ ตามไพ่มันเป็นไปได้สูงว่าคุณจะเลือกคนเก่าๆ คนที่เคยเป็นเหมือนงูพิษในชีวิตคุณ <laughs> เป็นคนที่เคยพ่นพิษใส่คุณแล้วคุณเจ็บปวด คุณป่วย อะไรอย่างเงี้ย ป่วยหมายถึงป่วยทางใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันรู้สึกแบบ แต่พอคนเก่ากลับมาเขาก็ทำให้คุณมีความสุขนะ แต่ลึกๆแล้วอ่ะ อันนี้แค่อยากให้คุณถามใจตัวเองดูว่าคุณลืมอดีตได้ไหม แล้วคุณให้โอกาสเขาคนที่เป็นคนเก่าอ่ะ มันเป็นแค่เรื่องความสัมพันธ์ทางกายหรือเปล่า คุณดูดีๆ พอถ้าคุณเสียคนใหม่ที่เขามีใจให้คุณไปอ่ะ แล้วคุณไปเลือกความสัมพันธ์ทางกาย วันนึงเขาต้องกลับไปหาคนเก่าๆของเขาอีกอะไรเงี้ย มัน หรือเขาจะไปมีอีกคนหนึ่งอะไรเงี้ย คุณก็จะเสียใจอีก ดังนั้นนะคะ เลือกตัดสินใจให้ดี แต่แค่เห็นแหละว่าคุณจะเลือกคนเก่า แต่ว่า ก็ลองดูลองถามใจตัวเองดูนะคะว่าโอเคไหม เพราะเนี่ยการที่เขามาแบบเนี้ย นั่นหมายความว่าเขาจะมาแบบที่เขาก็ยังไม่ได้ตัดกับคนที่เขาไปหา คนที่เขาไปเลือก คนที่เขาเทคุณไปเพื่อคนคนนั้นอะไรเงี้ย เขาจะยังไม่ได้ตัดเพราะอันเนี้ยเป็นการ ย่องมาแอบมาแอบกลับมาอะไรเงี้ย แล้วไพ่ใบนี้ก็ยังเป็นงูพิษอยู่ แต่เป็นงูพิษที่มันแสดงถึง passion นะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ วันนี้เรารักเธอ พรุ่งนี้เราทะเลาะกัน วันต่อไปเราดีกัน มันเป็นแบบ make up break up make up break up อะไรอย่างเงี้ย บอกเลิกรักกัน บอกเลิกรักกันอะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นมันเหมือน roller coaster อะ มันจะไม่ได้สุขใจขนาดนั้น แต่เคก็ไม่ได้เห็นว่าคุณน่ะรักคนใหม่ มันเป็นการคนใหม่ๆเขาเข้ามาทำให้คุณมาช่วยฮีลใจคุณนะ ทำให้คุณรู้สึกดีขึ้น ลืมคนเก่าไปบ้าง ชั่วขณะอะไรประมาณเนี้ยค่ะ อันนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ นะคะ ก็ลองดูอาจจะเกิดขึ้นภายใน 2 วัน 6 วัน หรือว่า 21 วันนะคะ เป็นไปได้ หรือเดือนเมษามิถุนา กุมภามีนานะคะ ประมาณนี้ ธันวาก็ได้นะคะ นิดนึงไหม คนเก่าๆ คนเก่าๆ our story isn't over yet ก็คือมันยังไม่จบ เรื่องของเรายังไม่จบนะ นี่คือข้อความจากคนเก่าของคุณ นะคะ โอเค ประมาณนี้ขอบคุณมากๆที่เข้ามาฟังเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย